ถึงสำนักงานเราแล้วครับนี่ ถึงแล้ว ลงเทเลอร์กันครับนี่ <laughs> แคบจริงครับนี่ แคบมากแคบมาก นี่ลงมาที่เรียบร้อยครับ ลงเป็นที่เรียบร้อย จานวุฒิก็จะเอารถไม้กวาดขึ้นไปต่อครับนี่ ไม่เสียเที่ยวครับเอารถไม้กวาดขึ้นไปเลย อ้าวรถบดก็มาถึงพอดี เอ๊ะอะไรรูนเวียแท้ <laughs> โอ้ติดรถเยอะแท้ มีออกไปทำการทำการกันบ้างบ่นี่ แมคโคร GC 30 GC กับ 30 D2 ออกไปทำงานทำการบ่จอดอยู่แต่ใน อู่นี่ เรียบร้อยครับนี่ จอดอยู่ตรงนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าจะได้อัดฉีดนิดหน่อย ล้างดินออกนิดหน่อยครับ เอาย้อนแสงครับนี่ หนุ่มกิวครับเอาเจ้า CS11 GC ลง ฝั่งทางนี้ย้อนแสง เอา ตามกันมาติดๆ นี่ไม่ทำงานทำการนี่ จอด โอ้ มีแต่แคทด้วยนี่มีแต่แมวเลยนี่ โอ้30 D2 30 GC CS11 GC นี่ EABC TSG เอา ก็ ถึงบริษัทแล้ว คลิปนี้ก็จบที่นี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ